สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับมอสอีกแล้วนะครับ หลังจากไม่ได้ถ่ายคลิปตัวรีวิวไปนานนะครับ ก็งานกิจกรรมทางบริษัทเยอะนิดนึงครับ แต่วันนี้กลับมากับรถยนต์นะครับ Lexus LBX รุ่น Luxury นะครับ อันนี้เป็นตัวเริ่มต้นเลย วันนี้เป็นโอกาสพิเศษนะครับ ที่จะได้ขับรถ LBX ตัวนี้ไปโคราชนะครับ จังหวัด นครราชสีมานะครับ กรุงเทพโคราช เพื่อไปออก small group นะครับ ก็คือไปจัดงานให้พี่น้องชาวโคราชได้ทดลองขับตัวรถยนต์ Lexus นะครับ มีหลาย ๆ รุ่นเลย ส่วนวันนี้ว่าจะได้ลองขับตัว Lexus LBX Luxury นะครับไปนะครับ ตอนนี้น้ำมันเต็มถังนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าพอไปถึงโคราชนะครับ น้ำมันจะลงไปเท่าไหร่นะครับ อัตราสิ้นเปลืองเท่าไหร่ แล้วก็รถไซส์ขนาดนี้วิ่งออกต่างจังหวัดเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวพาทำคลิปให้ชมนะครับผม อันนี้ตามไปดูกันในคลิปเลยครับ ครับ ตอนนี้ก็กำลังขับ LBX นะครับ ไปตัวโคราชนะครับ ตอนนี้ก็ใช้เส้นทางตัวของมอเตอร์เวย์อยู่นะครับ ก็อันนี้ LBX ก็มาเล่าคร่าวๆกันก่อนนะครับ LBX เนี่ยจะใช้เครื่องยนต์ 1.5 ลิตร นะครับ เป็นเบนซินไฮบริด นะครับ แรงม้ารวมเนี่ยอยู่ที่ 136 แรงม้า นะครับ ถ้ามองแรงม้าเราอาจจะดูว่าไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าพอได้ขับจริงแล้วอัตราเร่งก็ถือว่าปูดปาดอยู่นะครับสำหรับรถไซส์ เล็กๆกระทัดรัดแบบนี้ 136 แรงม้าที่มาพร้อมกับตัวมอเตอร์ไฟฟ้า เวลาเรากดคันเร่งลงไปเนี่ย ตัวรถเนี่ยพร้อมจะพุ่งทะยานออกไปเลยนะครับ อาจจะไม่ได้แรงปูดปาดแต่ใช้งานชีวิตประจำวันได้ปกติสบายออกต่างจังหวัดได้สบายเลย นะครับ อัตราเร่ง0ถึง100 เคลมไว้อยู่ 9.2 วินาทีนะครับ จากที่ลองมาก็ มีต่ำกว่าเลข 9 มีประมาณต่ำกว่าเลข 10 นะครับ ตัวของอัตราเร่ง นะครับ แล้วก็พิเศษกว่านั้นนะครับ อัตราสิ้นเปลืองตัวนี้เคลมไว้ 26.3 กิโลเมตรต่อลิตรกันเลย นะครับ ตอนนี้เราก็ขับกันอยู่นะครับ ออกมาได้ประมาณสัก 30 โลแล้ว หน้าจอก็โชว์อยู่ประมาณสัก 21 นะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพอไปถึงเนี่ยจะได้ตัวอัตราสิ้นเปลืองเท่าไหร่ นะครับ Feeling ของ Lexus LBX นะครับ ก็ เล่ากันคร่าวๆนะครับ ก็ด้วยความที่ LBX นะครับ ตัวถังด้านหน้านะครับ ช่วงล่างด้านหน้าจะเป็น MacPherson Strut แล้วก็ด้านหลังจะเป็น Torsion Beam ซึ่งจะแตกต่างกับ Lexus รุ่นอื่นๆ ที่เป็นช่วงล่างด้านหลังแบบอิสระนะครับ แต่ว่าตัว Torsion Beam นี้เซตมาได้ค่อนข้างดีนะครับ ถ้าไม่บอกก็อาจจะคิดว่าเป็นช่วงล่างอิสระเหมือนกัน เพราะว่าการเกาะถนนในความเร็วสูงเนี่ย ถือว่านิ่งมากๆนะครับ เวลาเราขับที่ความเร็ว 120 เนี่ย ตัวรถเนี่ยมีอาการ ไม่ค่อยมีอาการโคลงนะครับตัวรถก็จะไปอย่างนิ่งๆเลยนะครับ แล้วก็ให้ความมั่นใจในการขับขี่ที่ดี นะครับ ในส่วนของช่วงล่าง แล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นนะครับ พวงมาลัยของ LBX อันนี้ setting มาดีมาก น้ำหนักพวงมาลัยนะครับ คือด้วยความที่ LBX เนี่ยน้ำหนักเขาเนี่ยจะเป็นน้ำหนักแบบเดียวเลย เขาจะไม่มีโหมดสปอร์ตให้ปรับแบบรุ่นพี่นะครับ แต่ น้ำหนักพวงมาลัยเนี่ย setting ออกมาดี ความไวกำลังดีเลย ไม่ถึงกับเบานะครับ แล้วก็ไม่ถึงกับหนัก เป็นพวงมาลัยที่ทั้งคุณผู้หญิงก็ขับได้ คุณผู้ชายก็ขับได้นะครับ ให้ความมั่นใจในการความเร็วสูง และเวลาที่เราเปลี่ยนเลนในเมืองเนี้ย เราด้วยความที่รถ คันเล็กเนี่ย แล้วก็ setting พวงมาลัยแบบเนี้ยคล่องตัวมากๆ เวลาเราเลี้ยวพวงมาลัยในเมืองนะครับ หักเปลี่ยนเลนอะไรอย่างเงี้ยทำได้ง่ายมาก ก็ถือว่าเป็นรถเล็กที่ ให้อัตราเร่งดีนะครับ ขับสนุก ออกต่างจังหวัดได้ ใช้งานในเมืองก็ได้นะครับ ครอบคลุม เพราะว่ามอสได้ลองขับมาในหลาย ๆ รูปแบบนะครับ อย่างวันนี้ก็ได้เป็นการเดินทางไกลนะครับ ส่วนในเมืองเนี่ยได้ขับมาพอสมควรแล้ว นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่ให้ feeling ทั้งเรื่องของช่วงล่างนะครับ เรื่องของการขับขี่ที่ดีมาก ๆ เลย นะครับ แล้วก็ตัวของกระจกรอบคันนะครับของตัว Lexus LBX นะครับ ก็จะเป็นกระจกแบบ UV cut นะครับ UV cut ก็คือกระจกเนี่ยจะมีการตัดแสงตัวของ UV นะครับที่เข้ามา ทำให้เวลาลูกค้าเนี่ยเอารถไปติดฟิล์มเนี่ย มันก็จะกันร้อนได้ดีมากยิ่งขึ้น นะครับ แล้วก็ 3 บานหน้านะครับจะเป็นกระจกแบบใส 3 บานหลังจะเป็นกระจกแบบ Privacy Glass Privacy Glass นี้ก็ให้ความเป็นส่วนตัวมากขึ้นนะครับสำหรับผู้โดยสารด้านหลัง เวลาเราติดฟิล์มทับไปมันก็จะมืดขึ้นไปอีกกว่ากระจกปกติที่เป็นกระจกใส นะครับ ตัวนี้ก็ทำให้ตัวของ Lexus LBX เนี่ยเป็น เขาเรียกว่าลูกค้าใช้งานแล้วก็มีความเป็น private นะครับในตัวของกระจกเอง แล้วก็ในส่วนของกระจกนะครับ ทั้งรุ่น Luxury แล้วก็ Premium จะได้เป็นกระจกหน้าแบบ 2 ชั้น แต่ถ้าในรุ่นของ Premium นะครับ จะได้เป็นกระจก 2 ชั้นเนี่ยรอบคัน แต่ว่าตัวของ Luxury ก็คือจะได้แค่ตัวของบานหน้านะครับ ถ้าตัว Premium การเก็บเสียงก็คือจะดีมากยิ่งขึ้นกว่าตัวของ Luxury แต่ Luxury การเก็บเสียงก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ ในเรื่องของเสียงลม ตอนนี้เราใช้ความเร็วอยู่ประมาณ100นิดๆนะครับ เสียงลมเงียบมาก คือรถ Lexus ทุกรุ่นเนี่ยจะมีการเก็บเสียงที่ดีอยู่แล้วนะครับ ในส่วนของ LBX ก็เหมือนกัน คือเสียงลมเนี่ย อาจจะไม่ได้เก็บเนียนเท่ากับตัวของรุ่นพี่นะครับ แต่เก็บดีกว่ารถยนต์ปกตินะครับ อย่างตอนนี้เราอยู่ที่ความเร็ว 120 นะครับ เสียงลมเข้ามาน้อย นะครับ จะมีเสียงบ้างในด้านของตัวของพื้นล่างของถนน พื้นล่างของตัวรถนะครับ พวกเสียงยางอะไรก็จะมีเข้ามาบ้างเล็กน้อย นะครับ แต่เสียงลมเนี่ยเงียบมาก นะครับ การเก็บเสียงก็ถือว่าเป็นโอเค ตาม position ตามราคาของตัวรถนะครับ แล้วอีกหนึ่งจุดเด่นคือออปชันของ LBX เนี่ย เป็นรุ่นที่รุ่นเริ่มต้นนะครับ แต่ว่าให้ออปชันทั้งในเรื่องของ ออปชันความปลอดภัยในการขับขี่ที่ให้มา เช่น Adaptive Cruise Control เช่นเบรกอัตโนมัติด้านหลัง อันนี้ให้มาครบเลยทั้งทุกรุ่นย่อยเลยนะครับ แล้วก็จอเนี่ยจะได้เป็นจอเดียวกันทุกรุ่นนะครับ เป็นจอ 9.8 นิ้ว สามารถรองรับ Apple CarPlay Android Auto ได้นะครับ แล้วก็มี Wireless Charger ให้ พวกกล้องหลังอะไรก็มีมาให้หมดแล้วนะครับ ระบบรักษารถให้อยู่กึ่งกลางเลนก็มีมาให้ครบนะครับ ทุกรุ่นย่อยเลย ลำโพงก็มีมาให้ด้วยกัน 6 ตำแหน่งนะครับ ลำโพงอันนี้ถือว่าเสียงโอเคเลยนะครับ ลำโพงที่ให้มาเป็นตัวของ Lexus Premium Audio นะครับทำโดย Panasonic นะครับตัวนี้ ก็ถือว่าให้เกรดเสียงที่ดีนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราตามกันไปดูในคลิปนะครับว่า สรุปแล้วนะครับ อัตราสิ้นเปลือง พอไปถึงตัวของโคราชเนี่ยจะได้กี่กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ แล้วก็เดี๋ยว เราจะวิ่งผ่านตัวถนนลอยฟ้าที่เป็นตัวของ M6 นะครับ ก็จะมีการลองนะครับในส่วนของความเร็ว เดินทางความเร็วสูงนะครับ ว่าตัวรถนิ่งขนาดไหนนะครับ M6 เนี่ยเป็นเส้นทางที่เส้นทางลอยฟ้านะครับ ก็จะมีกระแสลมมาปะทะอยู่ด้านข้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพอเราผ่านเส้นนั้นเนี่ย ความนิ่งของตัวรถจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวตามต่อกันในคลิปได้เลยครับ ตอนนี้มอสก็กำลังขับอยู่บนเส้น M6 นะครับ ก็เส้นนี้ก็เป็นทางยกระดับนะครับ ก็มีความสูงจากถนนปกติพอสมควร นะครับ ก็ตั้งแต่ขับมาจากกรุงเทพนะครับ ตอนนี้ก็วันนี้ขับรถเจอรถเยอะเป็นพิเศษ ตอนนี้ใช้เวลาประมาณ 4 ชั่วโมงแล้วกว่าจะมาถึงตรงนี้ นะครับ ก็เจอสภาพ จราจรที่หนาแน่นนะครับ แล้วก็มีบางช่วงก็มีทางโล่งพอให้ กดอัตราเร่งนะครับ แล้วก็ทำเวลาได้อยู่นิดนึงนะครับ ก็สลับกันไป แล้วก็มีเจอสภาวะตัวของฝนตกด้วยนะครับ มีฝนตกหนักด้วยวันนี้ ก็ เริ่มก่อนเลยนะครับ ตัวเครื่องยนต์นะครับ ที่ได้ลองมาตัว 1.5 ลิตร อันนี้ตอบสนองดีมาก นะครับ ออกต่างจังหวัดเนี่ยไม่ได้รู้สึกว่าตัวรถอืดนะครับ ยิ่งพอ รู้สึกว่าตัว 1.5 ตัวเนี้ยรถมันคันไม่ใหญ่มากนะครับ พอเรากดอัตราเร่งไปมันก็เรียกอัตราเร่งได้ค่อนข้างดี แล้วก็เรื่องช่วงล่างในตัวความเร็วสูงอันเนี้ยถือว่านิ่งมากๆนะครับ ให้ความนิ่งที่ระดับความมั่นใจสูง เวลาเราขับเร็วนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเลนมาเลนซ้ายเลนขวาอย่างเงี้ย แล้วเราก็มีการเบรกในขณะเปลี่ยนเลนนะครับ ให้ตัวรถเนี่ยมีความนิ่งมาก คือไม่มีอาการส่ายนะครับ แล้วก็ความเร็วก็จะ ลงมาแบบนิ่มนวล ถือว่าเป็นจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของช่วงล่าง Lexus LBX นะครับ ที่ถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้นุ่มแบบ Lexus รุ่นอื่นๆ แต่ได้ความนิ่ง เข้ามาเพิ่มนะครับ ในตัวของการขับขี่แบบรูปแบบอาจจะขับเร็วนิดนึง แล้วก็เปลี่ยนเลนไปมา อันนี้ถือว่าทำได้ค่อนข้างสนุก นะครับ เป็นรถเล็กที่ขับค่อนข้างสนุก แต่ก็ต้องบอกเลยว่าช่วงล่างเนี่ย ถ้าถามความนุ่มนวลนะครับ จะสู้รุ่นพวก UX อะไรไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ก็จะ character จะแปลก แล้ว character จะแตกต่างกับ Lexus รุ่นอื่นๆนะครับแต่ลูกค้าท่านใดชอบ ขับสนุก นะครับ ช่วงล่างนิ่งๆ การตอบสนองของตัวคันเร่งของพวงมาลัยดี นะครับ รุ่นนี้ตอบโจทย์ แล้วก็อัตราสิ้นเปลืองประหยัดน้ำมันนะครับ ตอนนี้ ขับอยู่ก็เดี๋ยวมอสดูก่อนว่าตอนนี้เราขับมากี่โลละ ตอนนี้เราขับมา 185 กิโลเมตรกันแล้วนะครับ ตอนนี้อัตราสิ้นเปลืองอยู่ 22.9 นะครับ ก็ประมาณ 23 กิโลเมตรต่อลิตร อัตราสิ้นเปลืองระดับนี้ถือว่า สูงมากนะครับ กับรถยนต์ ไซส์ตัว Sub Compact SUV ตัวนี้นะครับ แล้วก็สิ่งที่ เดี๋ยวเราจะไปสรุปกันที่ตัวของ ร้านนะครับ ร้าน Flow Private Gallery เป็นร้านที่เรามาออก Small Group คราวนี้นะครับ ที่นำรถ Lexus เนี่ย มาให้กับลูกค้าชาวโคราชได้ Test Drive กัน นะครับ แต่จากที่มอสขับมาตอนนี้ก็ประมาณ 4 ชั่วโมงแล้ว ก็ ถือว่าประทับใจนะครับ ในส่วนของตัว LBX ทุกเรื่องเลยทั้งเรื่องของ การขับขี่ช่วงล่างการประหยัดน้ำมันนะครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ตอนนี้ LBX ของเราเนี่ย มีขายในไทยนะครับ ทั้งหมดด้วยกันก็คือ 2 รุ่นย่อยครับ Luxury กับ Premium ลูกค้าท่านใดสนใจรุ่นย่อยไหนก็เข้ามาดูกันได้ แล้วก็โปรโมชั่นตอนนี้ก็ดีด้วยนะครับ อยากได้รถเล็กขับขี่สนุกขับประหยัดน้ำมันในคันเดียวต้องคันนี้เลยนะครับ Lexus LBX ตอบโจทย์ลูกค้าแน่นอน นะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปสรุปกันที่ร้าน Flow Private Gallery ร้านของลูกค้า Lexus ของเราเองนะครับ โอเคครับ ก็ตอนนี้นะครับมาถึง ตัวของ Flow Private Gallery แล้วกันแล้วนะครับ ก็ขับมาเป็นระยะทาง 250 กิโลเมตรนะครับ ทั้งหมดตั้งแต่ออกจากโชว์รูม Lexus นะครับ อัตราสิ้นเปลืองนะครับที่ได้ก็คือ 21.9 กิโลเมตรนะครับ เมื่อกี้ช่วงในท้ายที่ขึ้น M6 มีการเร่งแซงแล้วก็เหยียบ ตัวความเร็วค่อนข้างจะเยอะ นะครับ ก็อัตราสิ้นเปลืองประมาณนี้ 21.9 ก็คือประมาณ 22 นี่แหละ ในการวิ่งทางไกลนะครับสำหรับรถ Lexus LBX ตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าโอเคเลย แล้วก็ช่วงล่างดี ครับเกาะถนนดี ให้ feeling ตัวของพวงมาลัย เบรกช่วงล่างที่มั่นใจ นะครับ ก็ถามว่า LBX เหมาะกับลูกค้าประเภทไหนก็ประเภทที่ชอบขับรถนะครับ ชอบความ มั่นใจในการขับขี่นะครับ อาจจะนุ่มน้อยกว่ารุ่นอื่นนิดนึง นะครับ แล้วก็ LBX นะครับ มีทั้งหมด 2 รุ่นย่อยนะครับ Luxury 2,234,000 บาทนะครับ แล้วก็ Premium 2,395,000 บาทนะครับผม ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ Lexus LBX นะครับ ก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ ผ่านเบอร์โทรที่อยู่ใต้คลิปนะครับผม ยินดีให้ทดลองขับตัว LBX ครับผม ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Lexus Auto City.